วันนี้เราจะมาลองหัดทำพิซซ่าทานเองที่บ้านให้เหมือนร้านดัง มันจะเป็นยังไง มันจะทานได้หรือเปล่า เราไปดูกันเลย
ต้องทำเดี๋ยวไม่ได้กินเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเป็นไง3 2 1สวัสดีครับ พวกเราจากช่อง NiGEO วันนี้นะครับทุกคน วันนี้เราจะมาทำพิซซ่านะครับ แบบเพื่อสุขภาพ เดี๋ยวนี้เราจะมาลองทำฉบับ
ตามสูตรเนาะตามสูตรใน Google เนาะ
คนทำไม่เป็นใช่วันนี้จะมาลองทำดู มีอะไรบ้าง นี่อุปกรณ์ที่เราต้องใช้วันนี้
อ่า
เริ่มจากไดโนเสาร์ โอเคอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับ นี่ก็จะมีน้ำใช้เท่าไหร่ครับ
ในสูตรเขาบอก180ถึง240มิลลิลิตร
โอเคเราก็เอามาพักพอดีเลย แล้วก็อันนี้เป็นบรอกโคลีเป็นผักเพื่อสุขภาพ ผักพิซซ่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และอันนี้ก็คือ
อันนี้คือผงฟู
ผงฟูน้ำมันพืช
ผง น้ำมันมะกอก
อ๋อน้ำมันมะกอกถ้าน้ำมันพืชมันจะลื่นมากเลยนะ รู้ไหมทำไม รู้ไหมเพราะว่าน้ำมันพืช ลื่นไง
ตลกไหม
คืออะไรวะ แล้วดูคุณพ่อยังไม่ได้นวดเลยเสื้อเลอะแป้งไปหมดแล้วเนี่ย แล้วก็อันนี้เป็นเกลือนะครับ
ใช่นี่ก็ตกแต่งให้ เซลล์เขาว่าแบบเชียบๆเลย
แล้วก็มีแป้ง อันนี้เป็นแป้งอะไรครับ
แป้งอเนกประสงค์ครับ
แป้งอเนกประสงค์ แล้วก็นี่ชีสครับ จากเซเว่นร้านสะดวกซื้อของเรานั่นเองเป็น
สปอนเซอร์เหรอ
ไม่มี
ทำไมน้ำลายไหลแล้วตัวเนี้ย
ซื้อมาเอง โอ้หิวแล้วเหรอ
เหรอ
หิวแล้วน้ำลายไหลแล้ว
เป็นมอสซาเรลล่านะครับ เพื่อความยืด แล้วก็ไส้กรอกนี้จะใส่เป็นท็อปปิ้งด้วยไส้กรอกครับ โอเค เราจะมาเริ่มทำกันเลยเราจะมาเริ่มทำกันเลย แต่ว่าคุณพ่อทำไม่เป็น ขอเปิดสูตรดูก่อน เริ่มจากขั้นที่หนึ่งนะครับ เขาต้องผสมอะไรเนี่ยแป้งและผงฟูและเกลือลงในชามกลาง เราใช้เป็นชามกลางใช่ไหม เราใช้เท่านี้เลยเหรอ
ใช่ครับเขาบอก450อ่ะ
มันเยอะมากเลยนะ ผงฟู3ช้อนชา
สามช้อนชาก็เทไปหมดเลย
อืมจัดไป
เทไป
นี่ก็
ดูเลยว่าจะได้กินไหม
เทไปเลย
เฮ้ย
แม่มันแม่
ต่อไป
เขาเรียกว่าเฟรฟเฟรฟอะ
เกลือ เท่าไหร่นะ เกลือ1ช้อนชา6กรัมเอาใส่ลงไป
หนึ่งช้อนชาเหมือนกัน
เพิ่มความเค็ม เพิ่มโซเดียมหน่อย
ให้หมดครับ
กลางจากนั้น
โอ้ยมันยังหมด
เติมน้ำอุ่นและน้ำมัน เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว
มันหมด
เติมน้ำมันก่อนน้ำมันก่อน น้ำมันเทลงไปเลย
น้ำมัน
เทลงไปเลย แล้วก็เทน้ำอุ่นก็ค่อยๆเททีละครึ่งทีละครึ่ง
ค่อยครับเขาบอกให้ค่อยๆแล้วก็นวดเขาให้ใช้ไอ้ที่คลุกก่อนนะไม่ได้เอาที่คลุกมา
อ้าวไม่มีที่คลุกตายแล้ว
ไปเอามาไปเอาที่คลุกมาไป
รอสักครู่พ่อตามมาสักครู่
A few moments later.
โอเคตอนนี้นะครับเราได้อุปกรณ์มาแล้วเนี่ยโชว์
คนนี้ก็เป็นมีดอีโต้ไปเลย
คือ มาเริ่มคนเลยเริ่มเอาเริ่มคนเริ่มคนโอ้ยเดี๋ยวมันฟุ้งเดี๋ยวมันฟุ้ง
สับให้หมด สับสับสับ
ค่อยๆค่อยๆเทน้ำไปยัง
ค่อยๆ เทไปหน่อยนึงแล้วอ่ะต้องเทอีกนี่ก็
เทหมดเลยครับ
ให้ตากล้องให้ตากล้องเทมาเลย
เขาบอกสูตรเราผิดปะเนี่ย
เขาบอกไม่หมดหรอกเงี้ยเป็นความลับของทางร้าน
ร้านใครเขาทำกินเอ
คนนั่นแหละ ร้านนิโกะ
ง
จริงๆเขาบอกไม่หมดหรอกแบบเนี้ย
เอง คือความลับของร้านนิโกะซุปเปอร์เด่น
เอาคนเข้าซิปโก้ซุปเปอร์เทนนะ
โอ้โห โอ้โหเริ่มจะได้แล้วว่ะ มือนิโกะเริ่มจะได้แล้ว
บอกทุกคนหน่อยถ้าใครทำตามเนี่ยต้องทำไงลูกก่อนทำต้องเริ่มจากอะไรก่อน
เฮ้ย ไปล้างมือครับ
ครับให้เป็นไง
ให้สะอาด เยี่ยมอ๋อง
เพราะว่าเดี๋ยวกินแล้วท้องเสียใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับ
ถูกต้องแล้วครับ
คุณเชฟคุณตากล้องขอน้ำหน่อยครับ
นายทำอะไรครับคุณตากล้อง
มาดูกันนะครับว่าพิซซ่าของเราเนี่ยจะอร่อยเท่ากับแบรนด์ดังหรือเปล่า
จะอร่อยเท่ากับเชฟจิ๋วโชว์หรือเปล่า
โอ้ย โอ้โหคุณกล้าเทียบกับแบรนด์ดังกับเชฟอยู่ชัวร์ครับ
ใช่ทั้งหมดเลยเกลี้ยง
อืม อืม
ต้องเกลี้ยงแน่ครับกับเซเว่นอีเลฟเว่น
อืม กินเองก็ต้องเกลี้ยงเลยครับ
เพราะว่าเราทำน้อย
โอ้โห
นี่แหละคุณพ่อ
โอ้แต่แป้งเท่านี้นะจะบอกนะว่ามันทำถาดใหญ่มากเลยนะเนี่ยถ้ามันก้อนขนาดเนี้ย
เนาะแล้วทำไมเขาให้เราใส่ขนาดเนี้ย
เขาว่ากะให้กินทั้งหมู่บ้านเลยมั้งเนี่ย
น่าจะใช่น่าจะถ้าเหลือน่าจะเอาไปแบ่งคุณย่าคุณยาย
อืม
คุณลุงพี่ปิ่นพี่ปุ่น
อืม
เฮ้ยมันเริ่มได้แล้วนะเนี่ยมันเริ่มสวยงามแล้วนะ
ก้อนนี้ได้แล้วแม่ก้อนเนี้ย
นะครับคุณจะแบ่งเป็นก้อนเล็กกับก้อนใหญ่เหรอ
ก้อนนี้ได้แล้ว ใช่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 
ต้องดูให้มันเป็นยังไงครับเนี่ย
เอาอ่านดีครับ
เราจะทำให้มันเพิ่มเพื่อสุขภาพขึ้นมานิดนึงโดยการใส่อะไรครับ
บรอกโคลีครับ
โอเคเราจะใส่ไป1ถ้วยเลยนะครับ
แล้วไม่เอามานวดข้างนอกเหรอครับ
ใส่ตรงนี้ก่อนผสมตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมานวด เดี๋ยวมันหก
ลองค่อยๆนวดมันครับ
จริงๆแล้วเขาต้องใส่ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ
อ๋อเหรอ
แต่ว่าเราลืมนะครับ ได้แล้วนะพอแล้วนะ
จริงเหรอ
พอแล้วแหละ
เฮ้
มันได้ที่แล้ว
ย
นี่
แล้วทีนี้ทำไงอะครับ
นั่นน่ะดิ
<laughs>
แล้วเดี๋ยวเราจะทำให้มันเป็นแผ่นแล้วนะ
เตรียมทำยักษ์
โดยการกดมันลงไปนะ
นี่ก็จะทำเป็นเขี้ยวยักษ์ว่ะ อันนี้ก็จะทำเป็นเขี้ยวยักษ์
ต้องอย่างนี้ป่ะ
อันนั้นโรตี
<laughs> อย่างเงี้ยเหรอมันคือโรตีเหรอ
อันนั้นโรตี
ก็จะให้เยอะอยู่
อันนี้เป็นสูตรบางบางกรอบหรือว่าหนานุ่มครับเนี่ย
เราจะเอาบางกรอบหรือหนานุ่มลูก
บังกรอบ
เอาหนานุ่มดีกว่าครับ
หนานุ่มดีกว่าบางกรอบ
ไม่น่า
ไม่เอาบังกรอบดิ
อ่า
นี่ก็ชอบกรอบ
เอาเหรอ
อ๋อ
ไม่ใช่เอาไส้กรอบ
เฮ้ยคุณม่อมันดูดีเหมือนกันนะเนี่ย
อย่างเงี้ย ใช่
เพราะว่า มันจะได้กรอบๆเลยนะ
ต้องควงไหมครับ
ไม่ต้องควงครับพิซซ่าบ้านไทยควงครับ
เขาควงกันครับ
อ๋อหมุนหมุนนะเนาะ
เอ อ
เออว่ะผมว่าไม่ต้องทำเดี๋ยวไม่ได้กินเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไง
โอ้ยมันเคี่ยวแล้วอ่ะ
เฮ้ย ไม่ธรรมดานะ
อันนี้คือพิซซ่าของเรานะครับ
ทำ
แล้วก็กำลังตกแต่งหน้าอยู่
ขั้นต่อไปเดี๋ยวขอเปิดสูตรดูก่อนนะครับ
นี่ไงวางทุกอย่างให้หมดไงอันนี้ก็ถึงเวลาทาซอสแล้ว
แค่นั้นเองถึงเวลาทาซอสแล้วมาเฮ้ยเราไม่มีแปรงอ่ะเราใช้ช้อนเลยใช่ไหม
เฮ้ย ใช้ช้อนเลยคุณพ่อนี่ก็ครับเร็ว
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ตกแต่งหน้า
อ๋อ
ใส่รอบนะ
เฮ้ยนี่เป็นหน้ายิ้มเลยเนี่ยทำปากหน่อย
ไม่
นี่เนี่ยเป็นหน้าเป็นลูกตาสองข้างแล้วเนี่ยแล้วก็มีจมูกเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยคุณทำได้ไงอ่ะ
แล้วทำปากเลย
ไม่ใช่อันนี้เป็นยักษ์
อ๋อเป็นยักษ์
อ๋อยักษ์
เห็นป่ะ
เฮ้ย
ยักษ์แจ้ง
เห็นป่ะ
เอามาแจ้งซะด้วย
มีลูกตาด้วย
มาทาซอสได้เลย
มาทาซอสแต่มันไม่กลมเลยนะ
ไม่เป็นไร
เป็นพิซซ่าหน้า
เขาเรียกว่าพิซซ่าโฮมเมด
อ๋อ
อันนี้ก็จะ
อ่ะทาเอาทาพอทาให้ทั่วเลยให้ทั่วหน้า
คว้าแล้ว
คุณเป็นเชฟมาจากไหนครับเนี่ยขอสัมภาษณ์สักนิดนึง
เป็นเชฟมาจาก
ประเทศอะไรครับเนี่ย
ประเทศไทย
อ๋อประเทศไทย
ประเทศไทยที่อินเดียเหรอ
นึกว่าจะมาไกล
ไม่ใช่อินเดียเหรอ
นึกว่ามาไกลประเทศอะไรนะครับ
ไทย
อ๋อไทยยังไทยอยู่ ตักไปอีกครับ
อ่ะอีกเยอะๆเยอะๆชิมแป้งหน่อยได้ไหมแป้งมันน่ากินนะ
ดิบนะ เดี๋ยวปวดท้อง
เฮ้ยมันนุ่มมากเลยนะ
เดี๋ยวปวดท้องมาต่อ
หั่นบ้าง
แล้วมันอยากยัง
นี่ก็วางเลยลูกเอาไส้กรอกไปวางบนพิซซ่าเลย
เลย อ่ะ
วางตรงไหนอยากวางตรงไหนวางเลยลูก
ตัวลูกตา
เอาวาง
แปะ
แต่ว่าเราไม่มีผักอะไรอีกแล้วใช่ไหม
นี่ไงโรยบรอกโคลีโปะข้างหน้าไปเลยเพราะเราไม่ได้ซื้อโหระพาฝรั่งมา
อ๋อ ตอนนี้เราก็โรยไม่ใช่สิเราก็เรียงไส้กรอกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาโรยผักบรอกโคลีกัน นี่ก็เริ่มโรยเอาโรยไปแล้วด้วย
<laughs> เชฟจิ๋วเชฟจิ๋วเอาทั่วๆดีมันกระจุกเดียวเอง
โรย ทั่วๆให้มันทั่วๆจริงๆแล้วมันเป็นกิจกรรมที่แบบไว้ทำกับครอบครัวกับคุณพ่อแม่ลูกอะไรเงี้ยสนุกดีนะเดี๋ยวจะไปลองดูกันว่ามันจะกินได้จริงหรือเปล่า
เอาต้องได้
มันจะอร่อยหรือเปล่านี่แหละ
ทานได้ไหมครับลูก
ทานได้ครับ
ทานได้
เดี๋ยวลองดูเอาเหลือชีส
เอาเหลือชีส
เอาชีสโปะเลยแต่ทีนี้เราไม่ได้ซื้อชีสแบบที่เขาเป็นชีสขูดมาเราก็เลยใช้ชีสที่
ชีสแผ่นใช่ไหม
ชีสแผ่นใช่แต่มันเป็นมอสซาเรลล่าเหมือนกันนะเอาไว้ใส่บนพิซซ่าเหมือน
มันเหมือนกันไหม
ใช่
กัน
อันนี้ดีกับเด็กก็ได้อันนี้ดีกับเด็ก
มันมีกี่แผ่นนะ
เรามี4แผ่น
มาก
อันนี้ทำไมนะลูก
ดีกับเด็กมาก
อ๋อชีสเนี่ยเหรอครับ
ใช่ชีส
เพราะอะไรครับ
ดีกับเด็กอะครับ
ใช่เพราะว่าบางคนอ่ะ
เพราะว่า
เป็นของโปรดเลยนะ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
แล้วอันนี้เป็นของโปรดนิโกะไหมครับ
เป็น
ว้าว ส้ม
ขอชิมชีสหน่อยได้ไหมอ่ะ
อ่ะ
เครื่องพิมพ์เดีย
เห็นไหม
ทำปิดเลย
โอ้ย
เข็มปิดเลยเหรอ แล้วเราก็วางชีสเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงหน้าตาดีอยู่นะ
ว้าว
ยังก็อยู่ในร้านดัง
โอ้นี่มันพิซซ่า
ต่อไปเนี่ย
พิซซ่าอิตาลีชัดๆใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ต่อไปเป็นขั้นตอนอะไรครับลูก
ขั้นตอนโอ๊ะ
เฮ้
ไอ้ขั้นตอนการอบ
ย
เดี๋ยวจะมาดูว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง
กันล่าง กับ
อ้าว
ตีกันจะ
ไป
ไปกัน
ไปกันเลย
บอกท่านผู้ชมไปดูกันเล
กันเลย
ย ตอนนี้นะครับเราได้พิซซ่าแล้วเรากำลังจะเข้าเตาอบกันแล้วนะครับเราวางเตาเรียบร้อยแล้ว
ไหนดูหน้าพิซซ่า
ครับ
เอ๊
ดูซิว่าจะเป็นยังไงเริ่มยังไงอ่ะ
เปิดฝาเปิด
มันร้อนอ่ะ
ใช่มันร้อนนะระวังนะลมตีออกมาเลยนะ
เฮ้ย ว้าวโอ้ยร้อนมากร้อนมาก
ไม่เกี่ยว
ชั้นบนเหรอ
ไปนี่จ้ะ
ชั้นบนหรือชั้นไหนชั้นกลางแล้วกัน
อืม
ใส่เข้าไปแล้วนะครับ
อุ้ยร้อนเปล่า
ร้อน
แล้วไม่หาอะไรดัน
นี่ไงได้แล้ว
อันนี้ก็ช่วยกัน
กี่นาที
กี่นาที15หรือ
15 อยู่
20 ตั้งเลย15ยัง
ตั้งไปอีกตั้งเพิ่มไปอีก
โชะ
20ไหมแล้วค่อยมาดู
อ่ะ ประมาณนี้พอ
ฮ่าฮ่า
เอ๊
ฮ่าฮ่าเลยพาย
A few moments later.
มาเอาออกจากเตาอบกันแล้วนะครับ โว้โหโห
โอ้ย
โห
โห
มันตีหน้า
ได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยหน้าตาดีอยู่นะ
เดี๋ยวก่อนได้เปล่า
ไม่รู้ได้แหละลองดู
คุณพ่อแป้งสุกเปล่า
ถูก
ทำไมมันเป็น สุกเหรอ
ถูก
ขอดูนะขอดูนะ
ทำไมมันไม่ค่อยดำๆเลยอ่ะ
บรอกโคลีไหม้เต็มเลย
original อ่ะเขาทำมาจากบรอกโคลี
เหรอ original ออริกาโน่หรือเปล่า ฮะออริกาโน่ ออริกาโน่ ออริกาโน่มันคือออริกาโน่เลยมันไม่ใช่บรอกโคลีแต่มันเหมือนใช่ไหมเนี่ยและนะครับตอนนี้นะครับพิซซ่าของเราก็สำเร็จลุล่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาดีมาก
อืม โอ้ไม่ธรรมดานะ
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกัน
ไม่ธรรมดานะ
ว่า มันจะเป็นยังไง นี่ก็ว่าเป็นยังไง
อร่อย
เหรอ
ใช่
คุณพ่อว่า อร่อยแหละแต่ว่าตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาหั่นกันแต่ว่าเราไม่มีที่กิ้งพิซซ่านะเราจะขอใช้อนุญาตใช้มีดร้อนไหม
ร้อนร้อน
ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนเหรอ
ร้อนแล้วมั้งมันเย็นเร็วอลูมิเนียมอ่ะ จะหั่นเลยนะครับโอ้โห
โอ้
สุกจริงเปล่าคุณพ่อ
โห มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะหนานุ่ม
สุกจริงเหรอ
ทุก
อย่าเถียงกันแบบนี้ทั้งสองอ่ะอย่าเถียง
ทำไมนะ
กัน
ทำไมนะ
อย่าเถียงกันเลยสองคนอ่ะ
อย่าเถียงกันนะ
ทั้งสอง
แค่อยากรู้กลัวไม่สุก
นี่ทุกคนมาดู
อืม
มันไม่มีอันไหนยืดเลยอะ ชีสมันน้อยไปอะ
อร่อย
ชีสมันน้อยไปหน่อยนะครับท่านผู้ชม
ไม่แต่
มันเลยไม่ค่อยยืดแต่ว่ามันน่าจะอร่อยแหละ
คุณแม่ว่าแป้งมันไม่สุก
นี่ครับทุกคนตอนนี้นะครับเราตัดแบ่งออกมาแล้ว เราเจอปัญหาอย่างหนึ่งเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองคือแป้งเป็นไงครับ
ไม่สุก
<laughs> แป้งยังไม่สุกนะครับนี่ทำไงอ่ะอบอีกรอบหนึ่ง
อืม
ไม่ใช่นี่ก็เป็นโรยของมันเอง
หรอนี่
ข้างในมันไม่สุกจริงๆลูก
ใช่ไม่สุกจริงๆไม่สุกมันยังไม่สุก
ลูกกินข้างหน้ามันก่อนก็ได้ถ้าลูกหิวอะ
A few moments later.
เอาละครับ
ขอกินเลยได้ไหมคะ
ได้ครับตอนนี้นะครับเราเอาพิซซ่าของเราไปอบไปอีกหนึ่งรอบ ปรากฏว่าเป็นไงครับ
ไม่สุก
ไม่ แล้วก็แป้งก็ยังไม่สุกเหมือนเดิมนะครับ <laughs> โอ้ทำตั้งนานเดี๋ยวมาลองกินกันดูแล้วกันนะว่ามันเป็นยังไงนะไม่รู้มันสุกหรือเปล่าเพราะเราไม่ได้ใส่ยีสต์นะครับแต่แป้งมันแน่นมากๆเลยอ่ะแล้วมันก็เราคงทำอะไรผิดสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ทำผิด ใช่ไม่เป็นไรครั้งหน้าเดี๋ยวแก้ตัวใหม่
เดี๋ยวเราลองเลย
ไม่นี่ก็ว่าแค่นี้ดิ
แล้วขอชิมก่อนนะนี่นะ
อ่า
กินเลย
เฮ้ยมันร้อนขอชิมก่อน
ไม่
รสชาติซอสจะดีเลยนะ
แต่แป้งไม่สุก
แป้งไม่สุกจริงๆมันแข็งแล้วด้วยแต่ข้างในยังไม่สุกเลยอ่ะ
อืมเพราะอะไรใช้ไฟแรงไปเหรอ
ไฟแรงไปไหม เราทำหนาไปด้วยแหละจริงๆน่าจะต้องเป็นแบบบางกรอบอะไรเงี้ยใช่
เราต้องทำบางกว่านี้เนาะ ไม่เป็นไรกินหน้าแล้วกันรอบนี้
กินแต่หน้าแล้วกันนี่ชีสก็เริ่มจะไหม้แล้วด้วย
ใช่
กินได้แต่ไส้กรอกโอเค
โอเค
สรุปวันนี้นะครับทุกคน พิซซ่าที่เราเริ่มทำกันซะดิบดีเลยเนี่ย กินไม่ได้
ครั้งแรก
โอเค เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาแก้ตัวนะครั้งนี้เราขอลาไปก่อนฝากทุกคนกด
ไลค์
ไลค์
กด subscribe
กด
กดกระดิ่ง
ให้กับช่องของพวกเราช่อง
NIGO
NiGEO สำหรับวันนี้
ไปกันครับ
สวัสดีครับ
I don't think so.
หน้าตาดีโอ้ยไหนโอ้
โอ้ยพัง
ย
งับกล่องงับกล่อง
นี่ครับทุกคนตอนนี้เราแก้มือเรียบร้อยแล้วนะครับ เราใช้ขนมปังเนี่ยแหละมาทาซอสเหมือนเดิม สำเร็จไหม ผ่านนะ โอเคอย่างนี้ดีกว่านะ ง่ายกว่านะ โอเค สวัสดีครับ
Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out.